วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับแล้วก็สังคมก็เรียกร้องให้พรรคก้าวไกลรีบตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร็วอาทิตย์ที่แล้วนะครับคุณพริษฐ์นะครับหรือว่าคุณไอติมก็ได้มีการแถลงเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าการตรวจสอบกำลังเดินหน้านะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานะครับมีการแถลงข่าวพร้อมกับทนายแจมด้วยว่าเรื่องนี้ พรรคก้าวไกลนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับรวมทั้งนะครับก็มีการประกาศด้วยว่าสำหรับสสที่เคยมีเรื่องแบบนี้บางคนนั้นก็ถูกคาดโทษไปเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่ให้ดำรงตำแหน่งอะไรในพรรคเลยนะครับส่วนผู้สมัครบางคนที่ถูก ร้องเรียนนะครับก็ถูกพรรคให้ออกจากพรรคไปเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันดังนั้นมีอยู่2กรณีที่พรรคมีการคาดโทษแล้วนะครับกรณีที่1คือคนที่เป็นสสกรณีที่2คือผู้สมัครนะครับซึ่งจริงๆผู้สมัครเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคแล้วนะครับพรรคก็ให้ออกจากพรรคไปเลยนะครับกรณีที่3คือสสประจีนเนี่ยจะเอาอย่างไรนะครับและกรณีที่4ที่คุณพริษฐ์เคยแถลงข่าวไว้ว่ามีอีกรายหนึ่งซึ่งยังไม่เป็นประเด็นเนี่ยจะเอาอย่างไรนะครับกรณีของรายที่4ซึ่งคุณพริษฐ์แถลงเนี่ยวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่เรื่องนี้ต้องให้เครดิตก้าวไกลเขาเพราะว่ายังไม่มีใครเปิดเผยแต่เขาเป็นคนเปิดเผยเองกรณีที่4เนี่ยจนถึงวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเรื่องอะไรนะครับโซเชียลไม่มีประเด็นนี้แต่คุณพริษฐ์และทนายแจมแถลงเองอันนี้ต้องชมสปิริตเขานะครับส่วนกรณีที่3คือกรณีของสสประจีนนั้นการสืบสวนสอบสวนเดินหน้าไปถึงไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ คุณเพชรกรุณพลรองโฆษกของพรรคก้าวไกลนะครับก็ไปที่สภานะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีสภามีกิจกรรมนะครับคุณเพชรกรุณพลก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวชี้แจงประเด็นนะครับว่าเรื่องของการสอบสวนสสปราจีนบุรีที่คุกคามทางเพศเนี่ยนะครับช้าเพราะต้องให้ผู้ร้องเข้ามาให้ถ้อยคำด้วยเพราะข้อความจากแชทไม่กี่แชทนะครับ และโทษที่จะมีต่อสสปราจีนนั้นเป็นโทษที่สูงมากดังนั้นการให้ข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อให้ข้อเท็จจริงมามากที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าถ้าตัดสินผิดนะครับหรือใช้ไปตามกระแสสังคมว่าสสเป็นผู้ล่วงละเมิดหรือคุกคามเนี่ยก็เท่ากับว่าสสคนนั้นเนี่ยจะหมดอายุ หมดอนาคตทางการเมืองตลอดชีวิตเลยนะครับคุณเพชรก็บอกว่ากรรมการบริหารพรรคจึงจำเป็นต้องแสวงหาข้อเท็จจริงทั้งจากผู้ร้องและผู้ถูกร้องนะครับการเรียกผู้ร้องมาให้ถ้อยคำเนี่ยยังใช้เวลานานเพราะผู้ร้องเองเนี่ยนะครับรอเพื่อนรอเอกสารแล้วรอหลักฐานต่างๆเพื่อจะนำเสนอกับพรรคก้าวไกลนะครับขณะที่กรรมการวินัยของพรรคเองก็ทำงานในสภาแล้วขณะเดียวกันก็ต้องรอกรรมการจากบุคคลภายนอกด้วยมันจึงมีปัญหาเรื่องการประสานงานกันที่ยังไม่ตรงกันทำให้มีการเลื่อนนัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือคำอธิบายของคุณเพชรกรุณพลแต่ว่าคุณเพชรนะครับก็ยืนยันว่าเรื่องนี้นะครับพรรคทำเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว นะครับล่าช้ามีไหมมีแน่นอนคุณเพชรบอกนะครับแต่มันล่าช้าเพราะต้องรอผู้ร้องนะครับรอเอกสารจากผู้ร้องแล้วก็รอหลักฐานจากผู้ร้องแล้วพอหลักฐานจากผู้ร้องก็ต้องรอสสนะครับรอคณะกรรมการที่มีคนนอกด้วยอีกเพราะก้าวไกลเขาแก้ปัญหาด้วยการเชิญคนนอกเข้ามานะครับก็ต้องรอคนนอกอีกมันจึงเป็นเรื่องซึ่งต้องใช้เวลานะครับแต่คุณเพชรยืนยันว่า ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับพรรคก้าวไกลมีการตั้งคณะทำงานพิเศษเรื่องนี้นะครับเพื่อจบเรื่องนี้ ให้เร็วที่สุดนะครับเป็นคณะทำงานที่น่าเชื่อถือต่อสังคมยิ่งขึ้นแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้บุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพื่อให้ข้อหานี้หมดไปแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ว่าเป็นใครนะครับบอกได้แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในสัดส่วนของสตรีแล้วก็นักกฎหมายแล้วก็นักสิทธิมนุษยชนดังนั้นใครที่บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่ทำอะไรไม่จริงนะครับเขากำลังทำของเขาอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ต้องรอปากคำและหลักฐานอย่างเป็นทางการจากผู้ร้องมากกว่าการแคปเอกสารแชทนะครับมา ลงโทษมาพิจารณานะครับ บางคนบอกว่าในก้าวไกลเองทำไมไม่มีใครพูดอะไรเรื่องนี้เลยถ้าฟังจากสิ่งที่สสก้าวไกลนะครับคุณภัคมลหรือว่าลิซ่านะครับรองโฆษกพรรคแถลงเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้คุณลิซ่าก็ได้แถลงเอาไว้ว่านะครับในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้หญิงนะครับก็ไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในกรณีนี้นะครับแล้วก็ในความเป็นสสหญิงของพรรคก้าวไกลนั้นก็จะหาทางทำให้เรื่องนี้คลี่คลายโดยที่ผู้หญิงนะครับจะต้องไม่มีใครเป็นเหยื่ออีกต่อไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจริงๆความเคลื่อนไหวของก้าวไกลก็มีการขยับในเรื่องนี้ตลอดนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นข่าวเนื่องจากมันเป็นเรื่องของการร้องเรียนภายในเข้าสู่กระบวนการภายในพรรคไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการชี้แจงภายในพรรคไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนนอกอาจจะไม่ทราบว่าเขาทำอะไรพอไม่ทราบว่าทำอะไรก็มีการปั่นกระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆว่าก้าวไกลไม่เห็นทำอะไรก้าวไกลไม่เห็นทำอะไรนะครับโจมตีกันไปโจมตีกันมาต่างๆนานาแม้กระทั่งผมเองเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งทราบว่าผมก็โดนโจมตีเหมือนกันนะครับมีผู้สนับสนุนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่อยู่ฝั่งรัฐบาลนะครับเอาผมไปโจมตีพร้อมกับคุณจอมขวัญนะครับเอาผมไปโจมตีพร้อมกับฐปณีแล้วก็บอกว่าพอมีเรื่องก้าวไกลคดีข้อหาละเมิดทางเพศศิโรตม์ ฐปณีจอมขวัญไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ เพจ The Reporter ก็มีการทำเรื่องนี้นะครับในรายการของผมสัปดาห์ที่แล้วผมไปเปิดเทปดูผมก็พูดเรื่องนี้นะครับแล้วพูดวันเดียว2ครั้งดังนั้นนะครับการโจมตีแบบนี้เป็นการโจมตีด้วยข้อมูลเท็จของผู้สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลบางพรรคซึ่งมักจะมีวิธีการในการสาดโคลนนะครับใครก็ตามที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็จะโดนสาดโคลนแม้กระทั่งผมเองนำเสนอเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศของพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย2ครั้งในสัปดาห์ที่แล้วทันทีที่เป็นข่าวเนี่ยก็ถูกผู้สนับสนุนพรรคการเมืองบางพรรคเอาปล่อยข่าวเท็จว่าผมไม่พูดเรื่องนี้เลยไม่ใช่นะครับทุกท่านที่ดูรายการอยู่ก็เป็นพยานได้ว่าผมได้พูดเรื่องนี้ไปอย่างน้อย 2-3 ครั้งแล้วจริงๆนะครับดังนั้น เรื่องแบบนี้นะครับเป็นเรื่องซึ่งในแง่หนึ่งก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นภาพสะท้อนว่าแม้กระทั่งเรื่องของผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้นะครับก็มีผู้สนับสนุนพรรคการเมืองนะครับบางพรรคพร้อมจะใช้เป็นเครื่องมือในการให้ร้ายในการโจมตีนะครับในการกล่าวเท็จนะครับคนอื่นนะครับซึ่งไม่ควรทำเพราะว่านั่นก็อาจจะตั้งคำถามได้เหมือนกันว่าสำหรับบางคนที่พูดเรื่องของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นการพูดเพื่อปกป้องผู้หญิงจริงๆหรือว่าเป็นการพูดเพราะต้องการใช้เรื่องนี้ โจมตีพรรคก้าวไกลและโจมตีคนซึ่งเห็นต่างกับตัวเองนะครับ โดยสาดโคลนว่าคนที่เห็นต่างกับตัวเองนั้นเป็นคนเลวเป็นคนชั่วเป็นคนซึ่งไม่วิจารณ์พรรคก้าวไกลทั้งที่เป็นความจริงความจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า กรณีแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นนะครับมันมีหลายเรื่องซับซ้อนกัน เรื่องใหญ่คือเรื่องผู้หญิงที่ถูกละเมิดทางเพศเขาต้องได้รับความเป็นธรรมขณะเดียวกันเรื่องที่น่ารังเกียจก็คือการใช้เรื่องผู้หญิงที่ถูกละเมิดทางเพศเป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองเรื่องแบบนี้น่ารังเกียจเพราะว่า ใช้ฝ่ายที่ถูกรังแกคือผู้หญิงเป็นเครื่องมือในการโจมตีเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะทำอย่างสิ้นเชิงความทุกข์ของผู้หญิงคนหนึ่งไม่ควรมีค่าเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองให้พรรคการเมืองหนึ่งนะครับหรือสื่อของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับหรือโซเชียลมีเดียของพรรคการเมืองหนึ่งใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามตัวเองอย่าทำถึงขั้นเอาความทุกข์ทรมานใจของผู้หญิงเป็นอาวุธในการโจมตีทางการเมืองกันนะครับการที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศเป็นเรื่องเลวร้ายอยู่แล้วแต่เรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือการข่มขืนการทำร้ายผู้หญิงคนนั้นซ้ำโดยเอาเรื่องของเขามาใช้เป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองในการโจมตีไม่ควรทำอย่างสิ้นเชิงนะครับอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องที่ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนำเรื่องของนโยบายแจกเงินนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ปัญหานะครับการ ล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่ก้าวไกลก็จำเป็นจะต้องเคลียร์นะครับว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกลนั้นมีมาตรฐานสูงกว่าพรรคการเมืองอื่นนะครับแล้วก็ ตรวจสอบนะครับ กันนะครับมีท่านผู้ชมคุณเกียร์ถามว่าวันนี้ทำโพลไหมวันนี้ไม่ทำโพลนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมีภารกิจนะครับไป เตรียมตัวจัดรายการคุณจอมขวัญก็เลยไม่ได้ทำโพลนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับย้ำนะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ สแกน QR Code นะครับหรือว่าด้วยการสนับสนุนทางธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับสะดวกทาง QR Code ก็สแกน QR Code นะครับสะดวกทางธนาคารกสิกรไทยก็ 0072977068 นะครับการสนับสนุนท่านก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับให้ผมสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้แล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้นะครับในแง่การทำหน้าที่นั้น มีการขานรับนะครับจากผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ มีความหมายแล้วก็มีคุณค่านะครับเป็นสิ่งที่สังคมเห็นว่า ควรจะได้รับการสนับสนุนนะครับเพราะว่าตาสว่างกว่าไม่มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังนะครับไม่ได้มีนายทุนคนไหนอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นการทำสื่อซึ่ง ประชาชนทำกับประชาชนด้วยกันเองตรงๆล้วนๆนะครับเพราะว่าถ้ามีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังท่านผู้ชมก็เห็นว่าสื่อที่มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังนั้น สภาพทุกวันนี้เป็นอย่างไรนะครับสื่อที่มีนายทุนพรรคอยู่เบื้องหลังสภาพทุกวันนี้เป็นอย่างไรนะครับความเป็นสื่อกับความเป็นกระบอกเสียงของพรรคการเมืองแทบแยกไม่ออกแล้วนะครับดังนั้นนี่คือช่องอิสระนะครับที่เราทำเพื่อที่จะ รักษาความ